คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ ต้องมีแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆมัดรวมทุกลาวเนาะ เพื่อนๆคะสูตรวัดดวงเนาะก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนนะคะ เสียงจะหายหายหน่อยนะคะเพื่อนๆเรามาดูผลก่อนเนาะวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ต้องให้เด่นที่ สาม และ ห้า นะคะเพื่อนๆเด่น สาม และเด่น ห้า เนาะลาวทีวี ห้าสามห้า นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่ง สาม และรูด ห้า ก็เข้า สามห้า เนาะแล้วก็ หกสาม นะคะเพื่อนๆเราเข้าตรงๆ เข้าตรงๆนะคะแล้วก็ลาว เอช ดี นะคะ ศูนย์สาม เพื่อนๆคะเราเข้าเป็นตัวกลับเนาะ เข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็เจ็ดแปดนะคะเพื่อนๆไม่เข้าเนาะ สามแปดเราเข้าตรงๆเลยนะคะ สามแปดเข้าตรงๆแล้วก็สองเจ็ดไม่เข้านะคะ เก้าห้าเก้าเราเข้าลาวจำปาสักนะคะห้าเก้าตรงๆ แล้วก็ แปดเก้าไม่เข้าเนาะลาวสามัคคีนะคะแปดสองสองไม่เข้าศูนย์แปดไม่เข้านะคะลาว วี ไอ พี สามสี่เก้าไม่เข้านะคะเพื่อนๆแล้วก็สี่สามนะคะเราเข้าเป็นตัวกลับเนาะ ตัวกลับท่านไหนที่วิ่งสามก็เข้าอยู่แล้วเนาะ ส่วนศูนย์สองนะคะลาวสตาร์ วี ไอ พี ศูนย์สองไม่เข้าเนาะเจ็ดสามนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลขสามเนาะก็เข้าหลักหน่วยนะคะเพื่อนๆเจ็ดสามนะคะ สูตรวัดดวงถือว่าโอเคมากเลยนะคะเพื่อนๆแล้วเรามาดูชุดสามตัวกันต่อเนาะชุดสามตัว ชุดสามตัวเราหลุดนะคะเพื่อนๆ หลุดเนาะยังไงเรามาตามกันต่อของวันที่ยี่สิบสองนะคะเพื่อนๆ เด่นนะคะเป็นเลขหก และเลขสามเนาะเด่นหกกับสามมีหกศูนย์นะคะ หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ดแล้วก็หกแปดนะคะเลขสามนะคะสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้าแล้วก็สามแปดนะคะเพื่อนๆตัวกันนะคะจะเป็นเลขเจ็ดเนาะกันเลขเจ็ดนะคะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า ตัวสุดท้ายก็คือเจ็ดเก้านะคะ วิ่งหก รูดสามนะคะเพื่อนๆแล้วเรามาดูเลขชุดสามตัวกันต่อเนาะเลขสามตัวนะคะ ตั้มมีมาฝากเพื่อนๆเก้าชุดนะคะไปดูชุดแรกค่ะศูนย์ ศูนย์ เก้านะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด สาม ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด สาม แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ตัวสุดท้ายนะคะเก้า แปด ห้าค่ะเพื่อนๆท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขออวยพรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆเนาะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย